โปรดช่วยปกป้องคนดี คนที่ทำงานเพื่อบ้านเมือง โปรดเลือกเบอร์หนึ่ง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 คนบ้านเดียวกันโปรดกัน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวตำบลหนองค่ายที่เคารพรักทุกท่านครับ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ขอเชิญชวนพี่น้องชาวหนองคาย ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคาย ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะเลือกคนทำงานจริง เข้าใจปัญหา พัฒนาต่อเนื่อง ถึงเวลาเปลี่ยนหนองคายให้ก้าวไกล เปิดพื้นที่ให้คนมีความคิด มีจิตสาธารณะเข้ามาร่วมพัฒนาตำบลของเรา
คนที่ทำงานเพื่อบ้านเมืองโปรดเลือกเบอร์หนึ่ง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 คนบ้านเดียวกันโปรด
11 มกราเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายตาลอินทิรสเป็นนายกอบตหนองคาย เลือกนายตาลอินทิรสเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคาย ภายใต้สโลแกน อิสระทางความคิด ยึดติดชุมชน ขอโอกาสได้พัฒนา เราพร้อมจะเปลี่ยนอดีตที่จำเจ ให้เป็นอนาคตที่มั่นคง ใส่ใจ เข้าถึง พึ่งได้ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อบ้านเราเลือกคนของเราคนที่เข้าใจ ซื่อสัตย์โปร่งใส ทำงานด้วยหัวใจ กาเบอร์หนึ่งไว้
พี่น้องครับ การทำงานใหญ่จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าขาดทีมงานคุณภาพ วันนี้นายกตาล นายตาลอินทิรสไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับทีมบริหารที่เข้มแข็ง พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนชาวหนองคายแบบเต็มสูบนำทีมโดย นายตาลอินทิรสเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคาย นายผลจิตสม นางลำพูนเทนไทยสงฆ์นางจันแสงวิสิตศิลป์นายไพศาลสิรินคร นายพรหมมาศรียางนอก นายสมหมาย เมืองแสน และนางปวีนา อ้อมนอก นี่คือทีมงานอิสระทางความคิด ที่ยึดติดหัวใจพี่น้องประชาชนเป็นหลัก พร้อมรับฟัง พร้อมลุยงานหนัก คุยง่าย เข้าใจชาวบ้าน เราจะมุ่งเน้นการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้อง ลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส
ถ้าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเริ่มได้ที่มือเรา กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อบ้านเราเลือกคนของเราคนที่เข้าใจ ซื่อสัตย์โปร่งใส ทำงานด้วยหัว
พี่น้องชาวหนองคายครับ อนาคตของลูกหลาน อนาคตของบ้านเราอยู่ในมือท่าน 11 มกราคมนี้ อย่าลืม อย่าพลาด เข้าคูหา มองหาเบอร์หนึ่ง เลือกนายตาล อินทิรสและทีมงาน เข้าไปเป็นปากเสียง เข้าไปเปลี่ยนหนองคายให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยอุดมการณ์เพื่อประชาชน อำนาจเป็นของประชาชน เลือกคนบ้านเฮา เลือกคนเหตุงาน เลือกทีมงานนายตาล กาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง นายตาล อินทิรสเป็นนายกอบตหนองคาย กาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนายตาล อินทิรสเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคาย
ใจได้เลยกาเบอร์หนึ่งเบอร์ริมพัฒนาถิ่นถนนน้ำไฟดูแลทั่วถึง ถึงวันเลือกตั้งอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ จำให้ดีเบอร์หนึ่ง